Giffarine อัลตร้าเพียว ยู วี พลัส นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพรุ่นใหม่จากกิฟฟารีนโดดเด่นเหนือตลาดด้วยการกรองที่มากถึง สิบสาม ขั้นตอน เพื่อให้ได้น้ำดื่มสะอาดที่คุณมั่นใจ มาพร้อมระบบ ยู วี ที่ฆ่าเชื้อโรคได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เสริมแร่ธาตุเพิ่มความเป็นด่างพร้อมปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก โดดเด่นกว่าด้วย Smart Display จอแสดงผลอัจฉริยะแบบ Digital Pixel Technology ที่สามารถแสดงการทำงานของหลอด ยู วี โดยเลือกได้ทั้งแบบ auto และ manual ทำงานทันทีที่เปิดน้ำกรอง มีระบบแจ้งจำนวนน้ำที่ใช้ไป ทั้งจำนวนวันและจำนวนลิตร แสดงอัตราการไหลของน้ำ แจ้งเตือนการเปลี่ยนไส้กรองด้วยระบบ Replace Filter Alarm ทำให้มั่นใจมากขึ้นกับการใช้งานในอนาคต เปลี่ยนไส้กรองง่ายด้วยระบบ Quick Change เพียงแค่หมุน บิด แล้วแทนที่ไร้ปัญหาการรั่วซึมด้วยระบบ Seamless Water Flow บอร์ดการไหลของน้ำไร้รอยต่อ ลดปัญหาการแตกรั่วซึมเหนือกว่าเครื่องกรองน้ำทุกรุ่นที่เคยมีมา Giffarine อัลตร้าเพียว ยู วี พลัส Ultra เหนือกว่า ตอบโจทย์ทุกความต้องการเหนือใคร